ผู้รักมักดีเออเขาเรียกลูกคุณคุณหญิงคุณนาย <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักลูกอังกี้ลูกอังกี้ต้องไป search ดูนะคะลูกอืมมามาเข้ามาช่องแม่รันต้องรู้ด้วยนะอืมอืมกบเขียดอืมกบเขียดอึ่งอ่างคางคกอืมลูกต้องรู้ด้วยนะคะอืมมีมีเออมีอันนั้นมีมีอันนั้นด้วยนะเออมีกิ้งก่าด้วยกิ้งก่ากิ้งกือด้วยอืมขอบคุณค่ะแม่สเฟอร์อืมขอบคุณแม่สมิธอ่าแม่สมิธขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแม่สมิธพี่พิทยาสวัสดีจ้ะน้องลุงเออพี่นิวัฒน์พ่อโจถามพ่อนนท์ว่าทำไมอึ่งไม่มีไข่พ่อนนท์บอกว่าอึ่งไข่อยู่กับลูกสาวหมดแล้ว <laughs> ลูกสาวเรากินเรียบใช่ไหมเออของทะเลอืมของทะเลเออใต้อร่อยไงมันสดไงผมยังงงว่าป๋าอำนาจต้มอึ่งให้หลานกินตั้งแต่เออไม่เคยเห็นไม่เคยป๋าอำนาจทำกับข้าวผมยังงงว่าป๋าอำนาจต้มอึ่งให้หลานกินตั้งแต่ติดตามมาไม่เคยเห็นป๋าอำนาจทำอะไรแบบนี้เลยกำลังใจอืมนี่เลยกำลังใจเฮงๆปังๆเห็นไหมล่ะอืมเริ่มใช่ไหมอืมแล้วก็หลานให้พิเศษลุงอำนาจเห็นไหมคะน้องจีใช่ไหมเออเห็นไหมล่ะมันเป็นความไร้เดียงสาที่เป็นธรรมชาติเพราะลูกสาวไม่รู้จริงเพราะรู้จักแต่ตลาดนัดกับตลาดสดที่สำคัญทำให้ เอฟ ซี ได้รู้มีความมีความมีความสุขมีรอยยิ้มทุกครั้งที่ดูลูกสาวครับเอาจริงๆนะอ่ะคลิปนี้นะพี่นันไปดูมันเด้งเออมันเด้งมาเออ <coughs> รู้สึกว่าจะสามเดือนก่อนแล้วล่ะคนดูตั้งหือสี่แสนน่ะวิวอืมอืมอ่าขอบคุณมากค่ะอืมลุงอำนาจเอาอึ่งไปให้น้องบอกจะเอาไปโรงเรียนจ้ะใครใครเออใครครับได้อุ๋งอิงแจกเงินไหว้กี่ครั้งครับเมื่อวานเออใครนับโอ้โหอีสานพัดทิงน้องธนเดชขอบคุณมากจ้ะอืมอีสานพัดทิงเออมีทั้งหมดกี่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 คนล่ะทั้งหมดเกือบสามร้อยใช่ไหมกับสามร้อยชีวิตลูกสาวเราก็ไหว้สามร้อยครั้งอ่ะอืมก็ไหว้สามร้อยครั้งอ่ะอ่าพี่วิเชียนใจเย็นครับอ้าวพี่วิเชียนเบาได้เบาครับไอหยังวะขอบคุณมากสวัสดีจ้ะน้องไหว้ทุกคนครับแจกเงินเมื่อดีก็ถูกขอบคุณก็หอยตดสวัสดีค่ะหอยตดพี่สงบต้องมีอึ่งเป็นเมนูนิยมต่อไปครับอืมอ่าขอบคุณมากครับพ่อวิเชียนอ่าอ่าทำไมเหรอพี่วิเชียนทำไมอ่าน้องรุดรุดอย่านะพี่รันว่าอย่าใช้คำหยาบเด้ออย่าถ้าใช้คำหยาบก็ต้องลบข้อความอืมแล้วสนุกเก้าเก้าเก้าขอบคุณมากจ้ะ แล้วก็ถ้าเขาฟ้องก็ต้องรับรับผิดชอบเองนะอืมต้องถามหัวใจพ่อแม่ เอฟ ซี อืมเขารักตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะ รักตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสาวน้อย อืม แล้วก็รักตั้งแต่วันแรกสามแสนแล้วก็ลูกสาวเราก็สร้างความรักความศรัทธาพลังพลังความรักความศรัทธาเกิดขึ้นมากมายก่ายกอง ก็ตกประมาณก็เกือบสองก็เกือบล้านกว่าใช่ไหมไม่รวมกับของของเอ่อพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official สวัสดีครับ เอฟ ซี เชียงรายยืนหนึ่งครับ ขอบคุณสวรรค์นะคะที่ส่งให้พ่อลูกคู่นี้มาเจอทำไมเข้ากันได้แบบธรรมชาติ <coughs> นกท้องช่อนุชจริงๆพ่อลูกคู่นี้มาสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกได้มีความสุขกันจริงๆ <coughs> เอารักกันค่ะรักกัน ในช่องพี่รันเนี่ยเออเราเป็นเราโฟกัสไปทุกสาวยืนหนึ่งลูกสาวเรานะคะ อืมขอบคุณกระซุ้มของคอพี่ธีรพัฒน์ขอบคุณสวรรค์นะคะที่ส่งให้พ่อลูกคู่นี้ ต้องมั่นใจพี่รันด้วยนะ เพราะพี่รันเป็นเจ้าของช่อง พี่รันจะอ่าน พี่รันจะอ่านแต่ก็ต่อเมื่อพี่รันอยากอ่าน ถ้าพี่รันไม่อ่าน ไม่อยากอ่านพี่รันก็เอ่อปล่อยผ่าน อันไหนที่อ่านได้ก็จะอ่าน อันไหนที่ไม่อ่าน อันไหนที่อ่านไม่ได้ก็จะไม่อ่านนะคะ เพราะเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้น เพราะช่องเราน่ะ เรามาสนับสนุนลูกสาวเรา เพราะฉะนั้น เออและอีกอย่างหนึ่งคือพี่รันอยากอยากจะอยากพูดนะนะอยากพูด เออ อยากพูดว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน เราอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย เราไม่รู้จัก เอ่อค่าหน้าตากันจริง ๆ เออหน้าตาของคุณจะเป็นยังไง เราไม่รู้ที่เราติดตามลูกสาวเราเนี่ย คนเข้ามาหาพี่รันน่ะ เอฟ ซี ของพี่รันขอบคุณค่ะแม่นกน้อย <coughs> เราก็รู้จักแต่ชื่อนี่แหละชื่อแม่นกน้อย เออชื่อน้องอนันดา พี่ยังไม่รู้จักเลยน้องอนันดาเป็นใครหน้าตาเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไง น้องเอ พี่วิทยา เออ แล้วก็เนี่ยนิกกี้เบียร์ช้างคู่ แล้วก็น้าแพมคนเดิมพี่สงบเนี่ยเราไม่ได้รู้จักคณะกตาแต่เรามีจุดมุ่งหมายก็คือเรามายืนหนึ่งลูกสาวเรา อันนี้ความบันเทิงในโลกโซเชียล <coughs> พี่รันว่าเราเรามีเรามันเป็นความบันเทิงในโลกโซเชียลมีเดียแต่อย่าสร้างความบันเทิงในโลกโซเชียลมีเดียเป็นเป็นเออเป็นเขาเรียกเป็นเออเป็นศัตรูกัน คือทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาแล้วเราจะไปเกลียดเขาได้อย่างไร ทั้งๆที่ทุกวันเนี่ยพี่รันถึงแม้แต่ เอฟ ซี สายปั่นสายเสียมสายแซ่พี่รันก็ไม่ได้เกลียด อืมพี่รันไม่ได้เกลียด <coughs> นะ เพราะพี่รันถือว่ามันเป็นสีสันของ <coughs> ของของโลกโซเชียลมีเดียซะด้วยซ้ำไป มันเป็นสีสันของ YouTube แต่ว่าเราอย่าไปหลงเกม เราอย่าไปเดินตามเกมที่เขาวางไว้ก็แค่นั้นเอง เราต้องเป็นตัวของตัวเอง แล้วการพี่รันว่าทุกคนน่ะมีสิทธิ์ การให้มาลัยทุกคนมีสิทธิ์ให้นะ ทุกคนมีสิทธิ์ให้ ทุกคนมีสิทธิ์ให้ แล้วก็เขาไม่ใช่ฆาตกร เขาไม่ใช่ผู้ร้ายฆ่าคนตาย ที่จะต้อง ที่จะต้อง เอ่อ ที่จะต้องเอาชนะให้ได้ ที่จะต้องไม่ให้เขาอยู่ในโลกสังคม ในในโลกสังคมโซเชียลมีเดียให้ไม่ให้เขาอยู่ในโลกสังคมโซเชียลมีเดีย มันไม่ใช่ อืม เราขึ้นมาเราถ้าเราขึ้นมาพกขึ้นมาเพื่อคุยเรื่องลูกสาวคุยเรื่องอุ๋งอิ๋งคุยในสิ่งที่ดีๆ เราไม่สามารถไปปกป้องใครได้ เราไม่จริงๆเราไม่สามารถไปปกป้องใครได้ เราไม่สามารถไปปกป้องใครได้นะ อืม แค่ตัวเราเองเรายังปกป้องตัวเราเองไม่ได้เลยเราจะไปปกป้องใครได้ล่ะ แต่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ยืนหนึ่งลูกสาวเราพูดสิ่งดีๆลูกสาวเราแบบพี่รันพูดนี่แหละนั่งคุยลูกสาวเราเนี่ยคืออย่าไปสร้างประเด็นอย่าสร้างประเด็นเอาคนอื่นขึ้นมาสร้างในประเด็นในช่องพี่รันอืมพี่รันถึงบอกว่ามีความความเห็นต่างแต่ไม่แตกแยกติได้ค่ะติได้แต่อย่า <coughs> เรื่องที่ผ่านมาก็คือให้มันผ่านไป เรื่องในองค์กรสาวน้อยยิ่งพี่รันไม่อยากไม่พี่รันไม่เข้าไปยุ่งด้วยพี่รันยิ่งไม่อยากเข้าไปยุ่ง <coughs> นะ พี่รันสนับสนุนลูกสาวพี่รันมีจุดยืนคือมาสนับสนุนลูกสาวและมาสนับสนุนน้องโจก็ดูคลิปน้องโจคลิปไหนที่พี่รันไม่ชอบพี่รันก็ไม่ผ่านแต่คลิปไหนที่มันเกินมันเกินที่เราไปเห็นแล้วไอ้คนเนี้ยมันไม่โอเคมันมันมันไม่โอเคมันเข้ามาหวังผลประโยชน์หรือมันเข้ามาเพื่อทำลายหรือเปล่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่รอดพ้นจากสายตาของบอสโจไปได้หรอกอืม เนี่ยว่านะ ขอบคุณมากค่ะที่ที่บอกว่าพี่รันพูดถูกต้องแล้วเมื่อคืนน้องเมื่อคืนน้องร้องไปเออเออถอยไปถึงกระเป๋า ชี้ให้พ่อหิ้วเอาเป็นภาพที่น่ารักมากเลยเลยค่ะขอบคุณค่ะน้องเอ มาช่องนี้ม่วนชื่นหัว